ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โกเรีย วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ เป็นวันเกิดลูกสาวก็เลยจะมา เล่าสู่กันฟังนะคะ ตอนเช้าก็จะให้ทานต้มมีหยกนะคะ ตามประเพณีเกาหลีนะคะ ช่วงวันเกิดนี้เขาจะ ให้ความสำคัญนะคะ เหมือนตอนที่เราคลอดเขา เราก็ต้องทานต้มมีหยกทุกวันเพื่อเป็นการสร้างเม็ดเลือดและก็เรียกน้ำนม ซึ่งต่างจากบ้านเรานะคะ เวลาคลอดบุตรต้องซดน้ำร้อนทุกวันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับในการแช่หมี่หยกให้ได้ทานเร็วๆนะคะ ในกรณีที่เราลืมแช่นะคะ ก็ให้นำมาแช่ในน้ำร้อนเลยค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีก็คลายตัวแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราแช่ในน้ำเย็นก็ใช้เวลานานค่ะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงถึงจะได้ต้มนะคะ วิธีต้มหมี่หยกให้อร่อยก็ให้ต้มใส่น้ำต้มกระดูกค่ะ จะได้มีรสหวาน แล้วก็ใส่ทาชิตะ ใส่เกลือเม็ดใหญ่ ใส่กระเทียมนะคะสำหรับเครื่องปรุง หลังจากนั้นก็ใส่หมี่หยกลงไปเลยค่ะ เราจะใส่หมี่หยกในขณะที่น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปอีกประมาณ 2-3 นาทีก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จะไม่ต้มนานนะคะ เพราะว่า ถ้าต้มนานนั้นจะทำให้สีของหมี่หยกนั้นเป็นสีดำค่ะ แล้วก็จะทำให้ไม่น่ารับประทานนะคะ เมนูต่อไปก็จะทำ ปูนะคะ ปูทะเลชูริมค่ะ ชูริมใส่น้ำซอสนะคะ เราจะนำปูทะเลมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ตัดขาออกเพราะว่าขานี่ทานไม่ได้เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ หลังจาก ล้างปูเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมเครื่องปรุงกันได้เลยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงของเราก็มีทาชิตะ พริกป่น แล้วก็ เกลือเม็ดใหญ่ แกะสุกึมงาป่นนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นก็ใส่ซอสจิ้นกันจัง 12 ช้อนลงไปนะคะ ก็จะออกเค็มหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปสัก2แก้วนะคะ เพื่อให้น้ำซอสเจือจางไม่เค็มเกินไปค่ะ จากนั้นก็เทราดลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมเราก็ไม่ต้องซอยสั้นนะคะ ซอยยาวๆ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ ถ้าต้องการเผ็ดนิดนึงก็เติม พริกป่นลงไปได้นะคะ หลังจากที่น้ำเดือดเราจะสังเกตเห็นปูเป็นสีแดงนะคะ ก็แสดงว่าปูนั้นสุกแล้วค่ะ
จากที่ ปูเป็นสีแดงแล้วก็จะ
เราก็จะ
ปิดแก๊สได้เลย
ชิมรสแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตัดคิมค่ะ อันนี้เป็นคิมที่เขาทอดแล้วค่ะ ก็ตัดใส่ภาชนะ ทานได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันเกิดเด็กๆ อาหารช่วงเช้าก็มีแบบง่ายๆค่ะ ต้มหมี่หยก แล้วก็ เป็นฉับแฉะ มี กิมจิ แล้วก็ปู ชริมนะคะ ตอนเที่ยงก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ มีสองแบบ แบบน้ำจิ้มกับแบบไม่มีน้ำจิ้ม แล้วก็พิซซ่านะคะ ถ้าเราจะสั่งพิซซ่ากับคนเกาหลีนะคะ ต้องพูดว่าพีจ่า ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ได้ทานนะคะ ถ้าออกสำเนียงผิดค่ะ ค่ะวันนี้ทานทั้งวันนะคะ ช่วงเย็นก็มีการตัดเค้กค่ะ ก็มีการให้ของขวัญกัน เพื่อนๆเขาก็ให้ของขวัญมา2ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ฮากวอนโรงเรียนกวดวิชา เขาก็ ให้กันซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ไปโรงเรียนคงได้ของขวัญเยอะกว่านี้อีกนะคะ ส่วนแม่ก็จะให้เป็นที่หนีบผมไอร้อนนะคะ ตอนนี้เป็นสาวแล้วรู้จักรักสวยรักงามค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวแบบ ง่ายๆ แต่ก็ทำทั้งวันนะคะ เหนื่อย เหมือนกันค่ะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
1인 2
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ไม่ รู้ว่าเขาใช้เป็นหรือเปล่านะคะ ลูกสาวคนเล็กค่ะรู้